สวัสดีครับ FC ทุกท่าน พบกันในคลิปที่2นะครับ คลิปนี้จะมาขอพูดถึงนางฟ้าน้อยผู้อารีนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่พ่อพ่อแม่แม่ FC ให้ความรักความเอ็นดูน้องเป็นอย่างมากเลยนะครับ ผมเข้าไปดูช่องของพ่อยุทธแม่ติ่งชาแนลเนาะ พ่อยุทธพูดถึงหลวงปู่ท่านหนึ่งนะครับ ที่วัดป่าหลวงพ่อธรรมรังสี ฟังแล้วขนลุกเลยนะครับ หลวงปู่ท่านนี้ท่านบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นนางฟ้ากลับชาติมาเกิดนะครับ แล้วก็ ท่านเป็นพระสายวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ท่านนั่งทางในเนาะ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่เชื่อการเวียนว่ายตายเกิด นะตามคำ ที่ตถาคตองค์พระศาสดาของเราได้ตรัสสอนนะการเวียนว่ายตายเกิดของคนของสัตว์สัตตาสัตตานังเนาะ ที่กลับชาติมาเกิด วนเวียนในวัฏสงสารนี้อีกยาวนานนะ สำหรับผู้ที่ไม่บำเพ็ญคือลดละกิเลสตัณหานะลดอาสวะให้บรรลุนิพพานได้นะ จะได้ไม่กลับชาติมาเกิดอีกแต่ว่าผู้ที่ว่ายังวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดนี่ยังไม่บรรลุไง ก็ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยมหัศจรรย์ท่านนี้นะครับคนนี้นะ หลวงปู่ท่าน พูดมาเนาะบอกว่า เป็นนางฟ้า กลับชาติมาเกิด ไม่รู้ด้วยเศษกรรมเศษอะไรก็ตามได้เกิดมาเป็นคนอีกครั้งหนึ่งมาเป็นอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงคนนี้นะครับ นางฟ้า ผู้ให้ความสุขแก่มวลมนุษย์นะ มาให้ความบันเทิงนะ ผมเชื่อนะในเรื่อง การเวียนว่ายตายเกิดนะ ก็มีบรรดาเกจิชื่อดังหลายๆท่านก็เคยทำนายลักษณะนี้นะทำนองเดียวกันว่าอุ๋งอิ๋งเป็นนางฟ้ากลับชาติมาเกิดนะ ทำให้รู้สึก ขนลุกขนลุกขนลุก จริงๆนะ หลวงปู่ท่านก็บอกว่า ไม่มีมนุษย์คนไหน ที่ไม่ถูกนินทาบนโลกมนุษย์นะหลวงปู่ท่านได้พูดเตือนสติเตือนใจอุ๋งอิ๋งเนาะ อีหลาน้อย ให้รู้ความจริงว่าโลกนี้คนเรานะผู้ที่เกิดมานะมันหนีไม่พ้นจากการถูกนินทา นะ ขอให้อุ๋งอิ๋งนี่สู้ดำเนินชีวิตให้มีความสุขอย่าได้ไปใส่ใจกับคำนินทาของคนพวกที่มาบูลลี่ต่างๆนานานะ จะไปใส่ใจทำปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดให้ความสุขกับแฟนๆให้ความสุขกับบรรดาพ่อๆแม่ๆ FC ได้มีความสุขในการแสดงในผลงานแสดงของเราด้านหน้าเวทีเนาะให้น้องทำตัวเป็นปกตินี่แหละเป็น สาวบ้านๆนี่แหละ รู้จักคุณคนรู้จักคุณผู้ให้กำเนิดรู้จักคุณผู้ให้ โอกาสเรานะเนี่ยพ่อโจ สำหรับอุ๋งอิ๋งนะได้รับสิ่งดีๆมาตลอดนะ ก็เมื่อวานก็เหมือนกันก็มีดิวธีรพัฒน์ ก็เดินทางมาหลังห้านเลยนะมามอบมาลัยให้กับอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจคนละหนึ่งพวงเนาะ นี่แหละครับก็เป็นสิ่งดีๆที่อุ๋งอิ๋งได้รับโอกาสจากสังคมนะจากคนรอบข้าง จากบรรดาพี่ๆพ่อๆแม่ๆ FC ที่ท่านได้เมตตาให้ความรักแก่อุ๋งอิ๋งเนาะ สาวน้อยยอดกตัญญูสาวน้อย มหัศจรรย์นะ น้องไม่เคยลืมตัวลืมตนเนาะยังใช้ชีวิตเป็นปกติธรรมดา คนรักก็มีคนเกลียดก็มีมันเป็นธรรมดาของโลกแล้วก็ได้มีพระสายวิปัสสนาหลายๆองค์เลยอะ ที่ท่านนั่งทางในใช่ไหม แล้วก็ได้พูดถึงการเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็ได้ทักว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นนางฟ้ากลับชาติมาเกิด ไม่ใช่ รูปเดียวนะพระเกจิอาจารย์หลายๆท่านเลยอะพูดลักษณะเดียวกันบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นนางฟ้าน้อยนางฟ้ากลับชาติมาเกิดมาสร้างความสุขให้กับชุมชนมาสร้างความสุขให้กับผู้คนประชาชนทั่วไป ได้มีความสุขในเสียงเพลงนะ ในการแสดงต่างๆให้พ่อแม่ FC รักพ่อแม่ FC มีความสุข จะได้เห็นจากการที่แม่แม่ FC นะวันก่อนที่บุรีรัมย์ก็เหมือนกันนะมีแม่ FC ท่านหนึ่ง เป็นระดับเศรษฐีเลยนะเปิดบ้านรับต้อนรับ น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อเอกแม่น้อยนะทีมงานรถตู้เนาะได้ไปเยี่ยมที่บ้าน แม่ FC ท่านนี้นะ ที่บุรีรัมย์นะ ไม่ใช่คนที่รักน้องอุ๋งอิ๋งนี่มีทุกระดับนะ เศรษฐียากจนก็มีนะคนรากหญ้าก็ มีความรัก ในตัวน้องอุ๋งอิ๋งอะเนาะนางฟ้าน้อย แล้วคนที่บูลลี่น้องนะ หาว่าน้องมือพิการนะนิ้วพิการ หารู้ไหมว่ามือนั้นอะเป็นมือมหาโชคมหาลาภของน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะ เนี่ยมือนั้นแหละมือมหาโชคมหาลาภเงินทองไหลมาเทมา ไปสู่ องค์กรไหนก็ตาม อุ๋งอิ๋งก็จะสร้างความเจริญให้องค์กรนั้น ไม่ว่ากลุ่มคนชุมชนไหนก็ตามนะ อุ๋งอิ๋งคือ ตัวนำโชคให้องค์กร ให้ชุมชน ให้วงการ นะให้มีความเจริญรุ่งเรือง ให้มีความสุข พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็มีความสุขเมื่อได้เจอน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นที่พึ่งทางใจของคนเจ็บคนป่วยใช่ไหม มันเป็นความเชื่อนะครับมันเป็นความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคล คนที่ไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันไม่เป็นไรเนาะ แต่สำหรับคนที่เขาเชื่อเขาศรัทธานะเขามีกำลังใจ นะมันเป็นที่พึ่งทางใจของเขาเขาจึงได้หายป่วยเพราะเขามีกำลังใจจากน้องไงมีกำลังใจจาก คนที่ ท่านนั้นชื่นชอบใช่ไหม คนป่วยท่านนั้นชื่นชอบก็มีกำลังใจมีกำลังใจที่จะต่อสู้และมีความสุขที่ได้เห็นน้องในการแสดงทำให้หายป่วยหายเจ็บ ทำให้สุขภาพของผู้ป่วยนะดีขึ้นใช่ไหมมันก็เลยทำให้อาการป่วยทุเลาลงในที่สุดก็หายจากการป่วยจากการเจ็บไข้มันเป็นความเชื่อนะครับ มันเป็นความเชื่อ น้องอุ๋งอิ๋งเองนะก็ไม่เคยที่ทะเยอทะยานอะไรมากมายเลยตอนเข้ามาสู่วงการ หมอลำมาหาพ่อโจ โดยไม่คิดไม่ฝันเลยว่าตนเองนี่จะมา โด่งดังอะไรเลยนะน้องไม่เคยใฝ่ฝัน ไม่เคยที่จะ อยากได้อะไรมากมาย เพียงแค่ต้องการทำงานหาเงินช่วยเหลือครอบครัว ที่ตอนนั้นก็ยากจนเนาะตอนนั้นก็ลำบากเนาะนางมีเจตนาแค่นี้จริงๆแค่ขอให้มีงานทำ มีเงินช่วยเหลือครอบครัวให้ครอบครัวได้อยู่ได้ เนี่ยนางใฝ่ฝันแค่นี้แต่ใครจะไปรู้แล้วครับบุญวาสนาคนเราเนาะน้องไม่คิดไม่ฝันว่าน้องจะมาไกลถึงปานนี้ ใช่ไหม พอน้องมาเจอพ่อโจพ่อโจให้โอกาสใช่ไหมต่อยอดยาวเลยจนปัจจุบัน นะโด่งดัง โด่งดังเป็นซุปเปอร์สตาร์แต่นางไม่รู้ว่าตัวเองเป็นซุปเปอร์สตาร์ ก็ยังคงใช้ชีวิตเป็นสาวบ้านๆเหมือนเดิมนะครับ เวลามาทำงานมาที่ สถานที่ทำงานที่แสดงใช่ไหมก็จะมีบรรดาแม่ๆ FC รอเต็ม นะรอน้องอุ๋งอิ๋ง ยิ่งตอนช่วง check sound อีกคนลุมเต็มเลยหน้าเวทีใช่ไหม มาหาให้ตังค์20 30 บาท100อะไรนางก็ไม่เคยบ่นเคยว่า ยิ้มยกมือไหว้ด้วยความเต็มใจนะนี่แหละมันเป็นลักษณะนิสัยของน้องเขานะน้องเขาอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่เย่อหยิ่งจองหองอะไรกับใครการวางตัวนี่แม่หน่อยสอนมาดีมากๆเลย นี่แหละถึงเรียกว่านางฟ้าน้อยผู้อารีได้เต็มปาก นะ การประพฤติปฏิบัติตัวของน้องไม่เคยหยิ่งยโสอะไรกับใครที่ไหนเลยนะ คนปุถุชนคนธรรมดานะจะทำอะไรก็ตามจะไม่มีใครถูกใจทั้งหมดมันจะต้องมีคนที่ไม่ชอบเรามันเป็นธรรมดาเนาะสำหรับน้องอุ๋งเองก็เหมือนกันมีทั้งคนรักคนเกลียด คนเกลียดก็ช่างเขาเรื่องของเขา เรามุ่งประเด็นไปที่คนรักคนชื่นชอบ ที่อุ๋งอิ๋งทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC มีความสุขนะ คนที่เกลียดคนที่อิจฉาริษยา เราไม่ต้องไปใส่ใจคนพวกนี้นะ มันมีมนุษย์เรามีสองขั้วอยู่แล้วเป็นธรรมดา ไม่งั้นหลวงปู่ท่านไม่ให้ข้อคิดกับอุ๋งอิ๋งหรอก เพราะว่ามนุษย์คนเราเกิดมาแล้วไม่มีใครเลยที่ไม่ถูกนินทานะ นี่แหละมันเป็นธรรมดา